สนับสนุนโดยนิตยสารแหล่งธุรกิจพารวย คลังความคิดของคนอยากรวย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ sme biz ธุรกิจพารวยครับ รายการแนะนำอาชีพดีๆสำหรับคนที่มองหาอาชีพต้องการลงทุนรวยนะฮะ วันนี้เรามีอีกอาชีพหนึ่งมาแนะนำนั่นก็คืออาชีพการขายเสื้อยืดนะฮะ ซึ่งวันนี้เราพาท่านผู้ชมมารู้จักกับแหล่งผลิตเสื้อยืดโดยตรงที่เขาเปิดรับตัวแทนจำหน่าย หรือขายแฟรนไชส์อยู่ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตโดยตรงที่เป็นลักษณะ one stop service เลยครับ ธุรกิจเสื้อผ้ามีความน่าสนใจอย่างไร เสื้อผ้าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่ทุกคนต้องสวมใส่ โดยเฉพาะเสื้อยืด เป็นเสื้อที่สวมใส่แล้วสบาย ใส่ได้ทั้งชายและหญิง โอกาสการใส่เกิดขึ้นได้ในทุกวัน เสื้อยืดบ่งบอกบุคลิกบ่งบอกตัวตนของคนใส่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองเห็นโอกาสจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ คนที่สนใจอยากขายเสื้อยืดจะทำอย่างไร มีช่องทางไหนได้บ้างที่จะเข้าถึงแหล่งลงทุน วันนี้เรามาพบกับคุณณเจ้าของบริษัทธนพลัสซึ่งเป็นแหล่งผลิตครบวงจรเกี่ยวกับธุรกิจผลิตเสื้อยืดนะครับ น่าสนใจยังไง เดี๋ยวติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณธนะเอกลินธนากุลนะครับ หรือคุณณนะครับ เจ้าของธุรกิจธนาพัฒน์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเขาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตเรียกคุณณเลยนะครับเมื่อกี้ผมได้กล่าวให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วคร่าวๆ
ครับผม
ถึงความน่าสนใจในธุรกิจเสื้อยืด ซึ่งเสื้อยืดนี่ก็เป็นเหมือน product ชนิดหนึ่งสินค้าประเภทหนึ่งที่มีความน่าสนใจมีโอกาสทางการตลาดอยู่ และวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนบริษัทธนาพลัส
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเหมือนแหล่งผลิตต้นทางเสื้อยืดจริงๆ ที่จะสามารถส่งต่ออาชีพไปให้กับผู้ที่สนใจได้ใช่ไหมครับอ่ะ
ครับ ใช่ฮะ
โอเค วันนี้อยู่กับกูรูแล้วก็เลยจะรบกวนให้คุณณ
ครับ
ช่วยแนะนำความน่าสนใจหรืออาชีพหรือแนะนำตัวเองก่อนนะว่าธนาพัฒน์เป็นใครทำอะไรที่ไหนอยู่ยังไงบ้างครับครับผม
ได้ฮะ เอ่อเดิมทีบริษัทธนภัทรเนี่ยก็เอ่อเราก่อตั้งมาหกปี
ครับ ฮะ
อ่ามีอายุหกปีแล้วเอ่อเดิมทีเนี่ยเราเป็นโรงงานผลิตเสื้อผลิตชุดยูนิฟอร์มผลิตเสื้อ เสื้อยืดเสื้อโปโลเสื้อเชิ้ตยูนิฟอร์มต่างๆทั้งหมดเลยเนาะ
อืม
เราคอยผลิตเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับลูกค้าให้กับบริษัทองค์กรหรือใครอยากที่อยากสร้างแบรนด์จะไปขายต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนผลิตให้ตลอดเวลาจนจนมาวันหนึ่งเนี่ยเพิ่งเอ่อเมื่อเมื่อต้นปีเมื่อเมื่อปีที่แล้วเมื่อประมาณปีที่แล้วเราก็ได้สร้างแบรนด์ของตัวเองทำแบรนด์แล้วก็ไปจัดจำหน่ายตามห้างตามสรรพสินค้า
อืม ครับ
จนจนเอ่อวันนี้เนี่ยเราก็เลยมีแคมเปญแคมเปญอีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นการจัดหาตัวแทนจำหน่าย
อืม
ทั่วประเทศเลย
ครับผม
อ่าแต่ว่าเราอาจจะมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าเขตหนึ่งหรือว่าอำเภอหนึ่งหรือว่าโซนหนึ่งเนี่ยอาจจะจำกัดแค่หนึ่งคน
อืม ครับ
ดังนั้นดังนั้นคนที่จะมาเป็นตัวแทนเนี่ยก็จะสบายใจได้ว่ามันจะไม่ชนกันอ่าเช่นแบบจตุจักรไปปุ๊บก็ต้องเจอเราแค่แค่เจ้าเดียว
อืม อืม ครับผม ครับ ครับ
อาจจะไม่เจอหลายๆเจ้า
อืมอืม
เนาะเพื่อป้องกันปัญหาอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ
จนเนี่ยจนมาวันนี้เนี่ยเราก็เลยเอ่อจัดหาตัวแทนจำหน่าย
ครับ
แล้วก็เริ่มเริ่มมีคนให้ค่อนข้างให้ความสนใจใช่แต่ว่ายังเพิ่งเริ่มเพราะว่าเราเราเพิ่งจัดแคมเปญมาได้แค่สั้นๆเองระยะเวลาประมาณสักสองเดือนเอง
ให้ความสนใจ ครับ ครับผม อ๋อตอนที่เป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยเราผลิตเกี่ยวกับเสื้อผ้าทั้งหมดทุกรูปแบบก็ว่าได้ใช่ไหมครับเสื้อโปโลเสื้อยูนิฟอร์มแต่พอมาเป็น
ใช่ใช่ใช่ ครับ
House Brand ของตัวเอง
ครับ
ในนามแบรนด์อะไรนะครับ
ที แอนด์ ที ครับผม
ที แอนด์ ที ที แอนด์ที
ใช่
นี่เสื้อของ ที แอนด์ ที นี่คือโฟกัสไปที่เสื้อประเภทใดประเภทหนึ่งไหมฮะ
เอ่อเราเราจะโฟกัสไปที่เสื้อยืดตอนนี้จะโฟกัสไปที่เสื้อยืดกับโปโลแต่ว่าเราจะหนักที่เสื้อยืดมากกว่า
เสื้อครับ อ๋อ ครับผม
โดยโดยเอกลักษณ์ของตัว ที แอนด์ ที เนี่ยจะเน้นไปทางแนวใส่ง่ายๆใส่สบายหรือเอ่อราคาไม่ค่อยแพง
อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นเสื้อเสื้อตามท้องตลาดทั่วไปที่เหมือนเดินตาม Big C Lotus Top Supermarket ตามตลาดนัด
อื มครับ ครับ
ทั่วไปแต่ว่าข้อดีของเราเนี่ยคือเราใช้เกรดคุณภาพผ้าเนี่ยที่ดีอ่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนผลิตให้ลูกค้ามาเยอะ
อ๋อ ครับ ครับ
เรารู้ว่าตลาดปกติแล้วอ่ะใช้ผ้าเกรดไหนผลิต
อืม
เราก็ใช้ผ้าเกรดที่มันดีกว่า
ครับ
เพื่อไปทำแบรนด์เพื่อให้คนใส่เนี่ยมีรู้สึก ได้สิ่งที่ดีกว่าในราคาที่เท่ากันหรือถูกกว่า
ครับ ครับ อืม
เหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยข้อดีตรงที่ว่าพอเราเป็น one stop service เราเป็นโรงงานผลิตต้นทุนมันถูกลงดังนั้นตัวแทนจำหน่ายจะได้กำไรมากขึ้นในราคาที่เท่ากันแต่คุณภาพดีกว่า
อืม ครับผม อืม
ตลาดอื่น
ที่ ที่ Thana Plus ทำได้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราคือแหล่งผลิตจริงๆการผลิตของเราผลิตในเชิง
ๆใช่ใช่
volume
ใช่ใช่
ในปริมาณมากก็ทำให้ต้นทุนมันต่ำลง
ใช่แล้วแล้วก็เราเราเป็น
อืม
one stop service ด้วยอย่างที่บอกบางบางเจ้าเนี่ยคือส่งเราสกรีนหรือส่งที่อื่นเย็บหรือส่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
คือต้นทุนมันก็ถูกบวกไปอีกทอดหนึ่ง
อืมอืม
อ่ามันมันก็ถูกเป็นกำไรเป็น margin ของแต่ละที่แต่ละที่ขึ้นมาดังนั้นต้นทุนมันก็จะสูงกว่า
ครับ อืม
พอต้นทุนสูงกว่าการรับต่อตัว
ครับ
มันก็สูงขึ้น
อืม
กำไรต่อตัวมันน้อยลงจะเอากำไรเยอะขึ้นก็คือการขายแพงขึ้น
อืม เพิ่มราคาอา
มันก็มีคู่แข่งเยอะขึ้น
ครับผม
อ่ามันทำให้อ่าแม่ค้าก็ไม่ happy
ผู้ค้าปลีกนี่ก็จะลำบากแล้วจะไปวัดกันที่เรื่องราคาขายปลีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ตอนนี้เราเราก็เอาจุดเด่นตรงนี้เข้ามาใส่ปุ๊บทำให้แม่ค้าเนี่ยอยู่แล้ว happy มากขึ้น
อืมอืม
แล้วเราก็มีดีไซเนอร์ออกลายมาสัปดาห์ละ เจ็ดแปด ลายห้าหกลาย
ครับผมอืม
เพื่อจะให้มีลายใหม่ๆอย่างน้อยๆแม่ค้าก็รู้เลยว่า
ครับ
ตลาดไม่ตันแน่นอนยังไงก็มีลายใหม่แล้วก็
อ๋อครับ
เทคนิคของเราก็คือตัวเก่าๆเนี่ยเอามาเปลี่ยนได้
อืม อืม หมายถึงคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเราครับ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ก็คือขายลายเนี้ยเอาไปสิบลายขายดีอยู่แปดลายสองลายขายไม่ดีขอมาเปลี่ยน
ครับผม ครับ
แล้วก็เอามาเปลี่ยนตัวลายใหม่ไปลายเก่าเนี่ยบางทีอาจจะขายดีรังสิตชอบที่นี่อ่ะส่งรังสิตอ่ะส่วนนครปฐมชอบอีกลายหนึ่งเราก็ส่งตัวนี้ไปนครปฐมใช่แล้วเราก็มีลายใหม่ๆมาดังนั้นคุณจะมีลายใหม่ตลอดเวลายังไงก็ไม่มีไม่มีทางไม่มีคำว่าสินค้าเก่า
อืม ครับ อ๋อ หมุนเวียนได้สินค้า งั้นเดี๋ยวขอย้อนมาตรงที่เป็นจุดแข็งของ Thana Plus หน่อยที่เมื่อกี้คุณณได้เล่าไว้แล้วว่าเราคือ
ครับ
one stop service ผมขออนุญาตขยายความทีละประเด็น หนึ่ง อย่างเรื่องของวัตถุดิบที่คุณณได้เกริ่นไปแล้วว่าเราใช้วัตถุดิบเกรด
ครับ
A
ครับ
เพื่อเอามาทำเสื้อยืดผลิตภัณฑ์ของเรานำเสนอแก่ผู้บริโภคผู้ค้าใช่ไหมครับ
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าให้เป็นความรู้กับผู้ลงทุนก็ดี หรือผู้บริโภคซื้อเสื้อใส่เองก็ดีตรงนี้ครับ
ครับ
มันแบ่งเกรดยังไงครับ หมายว่าวัตถุดิบที่เรามาใช้เกรด A เกรด
โอเค
B เกรด C มัน มันจับแล้วรู้อย่างนั้นเลยไหมฮะ
จริง จริงๆแล้วจริงๆแล้วเท่าที่ประสบการณ์ผมมีเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ความรู้สึกของคนใส่ซะมากกว่าจริงๆแล้วผมบอกเกรด
ครับ
C ลูกค้าชอบเยอะแยะเกรดที่มันต่ำสุดลูกค้าจะบอกเฮ้ยมันของดี
อ๋อ อ๋อ
คือมันแล้วแต่ความรู้สึกแต่แต่ถ้าตามหลักการแล้วตามความแพงของวัตถุดิบแล้ว
ครับ อืม ฮะ
อะไรก็ตามที่มี cotton อ่ะมันดี cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีที่สุดแต่
อ๋อครับ
cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มีเกรด
อืม
A เกรด B เกรด C ความนุ่มใส่สบายหดยืดย้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะมีแบ่งเกรดอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งเราเราผลิตลูกค้ามาเยอะมันมีตั้งแต่ผ้าโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที
ครับ
เค ที ซี เป็น cotton ผสมโพลี
อืม ฮะ
หรือว่า cotton ร้อย cotton ร้อยก็แบ่งเป็นเป็นความบางกลางหนาบางกลางหนาเสร็จก็จะถูกแบ่งไปอีกว่ามีการทำเขาเรียก
อื ม อ๋อ
micro brush ของของตัวเสื้อผ้าให้มันฟูนุ่มใส่สบายอีกหรือเปล่าซึมซับเหงื่อแล้วก็
ครับ อ๋อ ครับ อืม
การทำให้เสื้อผ้าผ้าเนี่ยหดอัตราการหดน้อยลงแน่นอน cotton เยอะ
อ๋อ ครับ
cotton ข้อดีคือนุ่มใส่สบายระบายอากาศดี
อืม อืม
ดีหมดทุกอย่างข้อเสียคือแพงกับหดย้วย
ครับ อืม อืม
ส่วนใหญ่เป็นแล้วก็คนบอกเสื้อยืดเนี่ยมันหดอยู่แล้วมันอะไรอยู่แล้ว
ครับผม อืม
ใครบอกไม่หดเนี่ยโดนหลอก
ครับอืม
ซึ่งซึ่งของเราก็ยอมรับว่ามันมีอัตราการหดแต่อัตราการหดของเราอ่ะอยู่แค่ประมาณ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มีวิธีการทำ pattern ที่มันเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นการใส่ซื้อไปใส่เนี่ย
อืม ครับ
โอกาสหดเนี่ยน้อย
หมายถึงว่าเวลาคนซื้อหรือผู้ลงทุนพลิกคอเสื้อดูเห็นแบรนด์ ที เอ็น ที นี้มั่นใจได้เลย
มั่นใจได้มั่นใจได้
ในเรื่องของวัตถุดิบคุณภาพที่เราเลือกมาใช้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ดังนั้นถ้าถ้าเกิดว่าให้สรุปว่าทำไมถึงเรียกวัตถุดิบนี้คือของดี
อ่าโอ้ ครับ ครับ อืม
สำหรับผมแล้วถ้าต้นทุนแพงคือของดีหรือมี
ครับผม
cotton เยอะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือของดี
ครับผม
อ่าหรือสุดท้ายเลยลูกค้าจับ happy อันนั้นคือของดี
อืม สรุปแล้วมันก็ไม่มีอะไรตายตัว
ใช่ ไม่มีอะไรในตัวใช่
บางทีลูกลูกค้าอาจจะชอบเกรด C อย่างที่ว่าแต่เขาชอบที่จะสวมใส่สบาย
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกสบาย ชอบแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่แต่ของ ที เอ็น ที เนี่ยจะใช้ตัวที่เป็น cotton ร้อย
อืมอืม
อ่าเบอร์สามสิบสองซึ่งซึ่งบางรุ่นอาจจะมีเบอร์ยี่สิบเบอร์เบอร์เส้นด้ายมันก็จะอยู่ที่ความหนาของเสื้อ
ครับผม อืม ครับ
ก็คือแล้วแต่คอลเลกชันบางบางคอลเลกชันนี่ก็จะหนาบางคอลเลกชันก็จะบางแต่จะเป็น
ครับ อืม
cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ซะส่วนใหญ่
อันนี้คือเนื้อผ้า
บางมันจะมีบางรุ่นที่เป็นที่เป็น ที ซี ที่แบบว่ามันจะเป็นลายเอ่อเขาเรียกว่าลาย
อืม
ดูวินเทจวินเทจหน่อย
ครับผม
อ่ามาต้องใช้ ที ซี มันคนละเทคนิคกัน
อืมกำลังจะพูดถึงเรื่องที่สองคือหมายว่าเนื่องจากเราเป็น one stop service ที่นี่เริ่มบริการตั้งแต่เรื่องของการดีไซน์ออกแบบลวดลายสกรีนที่เราเห็นตรงนั้น
ครับครับ
ตรงนั้นคือที่นี่ก็คือทำตั้งแต่กระบวนการนั้นเลย
ใช่ใช่
คือพอได้ผ้ามาเป็นผืนเป็นเป็นหลาเป็นม้วนเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เริ่มทำ pattern ก็ที่นี่
ใช่
ออกแบบลวดลายสกรีนก็ที่นี่เลยอ๋อหมายว่าที่นี่ก็จะมี
ที่นี่เลยที่นี่เลยใช่
graphic house มีแผนกมีแผนก
ใช่ครับผม
ครบวงจรที่นี่ครับ
มีครบวงจรใช่ ซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น standard เลยก็คือเอ่อลูกค้าจะให้ออกแบบลายสกรีนเรื่องเนื้อผ้าเรา
ครับ อืม ครับ
โอ อี เอ็ม นะหมายถึง โออี
อืม
เอ็ม เราก็จะออกแบบเสื้อผ้าออกแบบลายสกรีนแล้วก็ตัดเย็บทำตัวอย่างให้ลูกค้าลูกค้า happy ใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าเป็น advance ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบ อ่าขอติดแบรนด์ทำป้ายทอ label ก็คือเราทำเบ็ดเสร็จทำได้หมดเลยทำป้ายทอ
อื ม ครับผม ฮะ
label อยากจะตัดต่ออยากจะแขนเป็นสีของตัวเองหรือ
ครับผม อืมอืม
อยากจะมีเทปก้างปลาตรงคอดำคอเนี้ยเป็นลายโลโก้ตัวเอง
อ๋อครับ อืม
มีทำได้หมด
ครบหมด
ครบหมด
ทีนี้ในส่วนของ ที เอ็น ที นี่คือลักษณะคนที่เข้ามาต่อยอด คือเราจะทำสต็อกของเราไว้แล้ว แล้วเข้ามาในส่วนที่เราทำไว้หรือว่าสามารถ
ใช่ใช่
made to order ได้ครับ
อ่าถ้า Made to Order มันจะไม่ได้อยู่ใน ที เอ็น ที ก็คือคุณไปทำแบรนด์ตัวเองได้เลยไม่จำเป็นต้องไปติดป้าย
ฮะ อ๋อ
ที เอ็น ที
ครับ
คือคุณเอาลายมาแล้วก็สกรีนเป็นแบรนด์คุณเป็นแบรนด์เอ
อ๋อ
บี ซี ก็ได้ไปขายตลาดไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดจะเอา
ครับ
ที แอนด์ ที มาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
อืม
ก็มันก็จะเป็นลายของของของเราให้เลือก
ที่เราออกแบบไว้
ใช่ส่วนใหญ่คนที่จะมาเอาเป็นตัวแทนจำหน่ายเราเนี่ย
ครับ
ก็มักมักจะไม่มีแบรนด์ของตัวเองมักจะเป็น
อืม
เอส เอ็ม อี Starter
อืม ครับผม
อ่าอยากจะเริ่มทำธุรกิจเสื้อผ้าอ่าก็มาจับแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งมาขายซึ่ง
อืม
อ่าสมมุติสมมุติไปเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ เอ บี ซีอ่าเขาก็จะมีขีดจำกัดความแพงความถูกราคาขายเท่านู้นเท่านี้แต่ของ
ครับผม อืม ครับผม
ที แอนด์ ที ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ถึง pattern รูปแบบความหลากหลายสีสัน แบรนด์ ที เอ็น ที ที่ทำนี่เป็นยังไงบ้างครับ ทีนี้พอบอกว่าเป็นเสื้อที่หาตัวแทนจำหน่าย เรามีรูปแบบความหลากหลายยังไงบ้างฮะ เยอะแยะไหมฮะ
อ่าด้วยด้วยความที่ว่าของเราเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มต้นตัว
ครับ
ตัวอ่าตัวแทนจำหน่าย
ครับผม
อ่าตัวสร้างแบรนด์ของเราเหมือนกัน
อืมอืม
เลยยังมีผลิตภัณฑ์น่ะไม่ไม่เยอะมากที่เยอะเนี่ยก็จะเป็นพวกเสื้อยืดอ่าผู้ชายใส่ผู้หญิงใส่เป็นแบบลำลองปกติใส่แฟชั่นใส่นู่นใส่นี่ได้แต่เรายังยังยังไปไม่ถึงตัวกางเกงอ่าหรือว่าเข็มขัดหมวกยังไปไม่ถึงซึ่งซึ่งจริงๆแล้วตัวบริษัทหลักของธนพัฒน์เลยอ่ะเป็นบริษัทผลิตพวกนี้อยู่แล้วดังนั้นกระเป๋าหมวกกางเกงมันเป็นเรื่อง
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ อืม
basic ที่เราทำได้
ครับผม
อ่าแต่แต่เรายังไม่ไปเดินถึงตรงนั้นเราอยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยสัมผัสถึงตัวนี้ให้ให้ให้รู้สึกอิ่มตัวก่อน
อืมๆฮะ
อ่าแล้วเราก็จะมีตัวแฟชั่นอื่นๆมาขยายตลาดให้เพราะว่า
อืมครับผม
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนมารับของเราไปขายเนี่ยถ้าเกิดมันมีเยอะมากเนี่ย เขาต้องใช้ทุนเยอะถูกไหมเสื้อไหนจะสต็อกเสื้อไหนจะสต็อกกางเกงไหนจะสต็อกหมวกไหนสต็อกอะไร
อืมครับผม อ๋อใช่ๆๆๆๆ
แม่ค้าก็จะเริ่มเหนื่อยเราก็เลยเจาะเป็นอย่างๆไปแล้วเดี๋ยวค่อยๆเติมค่อยๆเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยๆช่วยช่วยกันดูการตลาด
ครับผม อืม
marketing เขาเขาต้องการอะไรเผื่อขาดเหลืออะไรแล้วถ้าเข้าไปดูให้
อืม ครับ ครับผม เฉพาะแบบเสื้อยืดนี่นับเป็นแบบได้เลยไหมครับว่ามี ห้าสิบ แบบ ร้อย แบบหลาย
มีมีมีน่าจะมีรวมๆกันเกือบเกือบร้อยแบบตอนนี้
หมายถึงแบบหนึ่งก็คือหนึ่งลวดลายที่สกรีนอยู่บนเสื้อใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่
แล้วแบบหนึ่งหมายถึงมีทุกสีอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
อ่ามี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 ไม่ทุกสีเราจะเลือกสีที่
ครับ
สวยๆสำหรับลายนั้น
อืม เป็นที่นิยม
อ่าเช่น เช่นลายนี้เหมาะกับสีดำขาวเทาอ่าเราก็จะไม่มีสีเขียวสีส้มเพราะว่ามีมีปุ๊บมันขายไม่ได้
อ๋ออา ครับผม ครับผม
แม่ค้าก็จะไม่เอา
อันนี้ก็เกิดมาจากความเชี่ยวชาญในธุรกิจที่เรามองมองไว้แล้วว่า
ใช่
อะ สีแบบนี้ โทนแบบนี้ ลวดลายแบบนี้ มันควรจะอยู่เป็นสีสันแบบไหน
ใช่ใช่
อา โอเคงั้นพูด
แล้วดีไซน์ดีไซเนอร์เรา
เก่ง <chuckles> เก่ง
ดูแลให้สาม มีดีไซเนอร์สามคนออกแบบเอาแบบตัวนี้
อา ครับผม
ครับ
แบบที่วัยรุ่นเขาใส่กันเดินแฟชั่น เดินสยามยันตลาดนัด แบบนี้เลยไหมครับ
แบบนี้เลยแบบนี้เลยประมาณนั้นเลยฮะ
อ๋อ แล้วก็เกรด A พูดไปแล้วเนาะ ตัวเสื้อผ้า
ใช่
ทีนี้สำหรับคนที่ลงทุน T and T นิดหนึ่งครับ ที่บอกว่าขั้นต่ำลงทุนงบไม่ต้องเยอะเป็นยังไงครับ รายละเอียดตรงนี้
เราสตาร์ทจริงๆแล้วตัวรูปแบบในการเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมันมีตั้งแต่ตัวเขาเรียกว่า
ครับ
drop ship drop ship เนี่ยก็จะเป็นไม่ต้องลงทุนเลย
ครับ ครับ
โพสต์ Facebook โพสต์อะไรอย่างเดียวพอมีลูกค้ามาสนใจก็ติดต่อทางเขาเขาก็ติดต่อทางเรา
อืม อืม อ๋ออา
เราส่งให้ในนามของเขา
ครับผม
อ่าเรียก drop ship เช่นเช่น
ทีละชิ้นสอง ชิ้นก็ได้
เช่นเช่นเพื่อนพี่โยมาสั่งกับพี่โยพี่โยเป็นตัวแทนจำหน่ายผม
ครับผม ครับ
พี่โยบอกว่าอยากจะทำแบบเวลาว่างอยากทำเป็นงานอดิเรกไม่ได้อยากจะสต็อกของไม่อยากจะลงทุน
อืม ครับผม อืม
มีออเดอร์มาสิบตัวสามตัวเนี่ยมีเพื่อนพี่โยสั่งมาก็โทรมาหาทางออฟฟิศทางออฟฟิศก็จัดส่งให้ถึงเพื่อนพี่โยเลยแล้วก็เขียนจ่าหน้าซองว่าเป็นของมาจากพี่โยเองพี่โยคือเป็นเป็นตัวแทนของบริษัทเลยไม่เป็นไร
ครับ อืม อืม อ๋อ อ๋อ ครับผม ครับ อืม Dropship โดยที่ไม่ต้องลงทุน
ใช่ใช่กับอีกอีกระดับหนึ่งก็คือเริ่มเป็นตัวแทนแล้วเราก็จะมีบัตรตัวแทนจำหน่ายให้บัตรตัวแทนเนี่ยก็จะมีหลายระดับเช่นถ้ารับ
ครับ ครับผม อืม
ยี่สิบตัวขึ้นไปก็จะได้ราคาส่งเท่านี้ห้าสิบตัวขึ้นไปเท่านี้ร้อยตัวขึ้นไปเท่านี้ห้าร้อยตัวขึ้นไปเท่านี้ก็จะเป็น supervisor เป็นอะไรเงี้ยมันก็จะมีต้นทุนที่ต่ำลง
ครับ ครับ อืม อ๋อ อ๋อ ครับ
สตาร์ทถ้าเป็นแบบ supervisor เนี่ยเราสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเองต่อตัว
ต่อตัว
ต่อตัวหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบบาทเอง
แล้วราคาปลีก หกสิบ นี่ไปขาย เวลาไปขาย
ผมตั้งราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าขายซึ่งคุณไปขายตลาดอื่นเนี่ยอาจจะขายสองร้อย สามร้อยก็ได้แล้วแต่
โอ้โฮ กำไรมันกี่เปอร์เซ็นต์ กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใช่ดังนั้นผมถึงบอกผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นประตูน้ำหรืออะไรทั่วไปรับเสื้อเขาไปขายเนี่ยอย่างต่ำ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ครับ
starter เนี่ย
อืม
เออมันก็อยู่ประมาณสัก ร้อย ร้อยยี่สิบบาท
ครับ
อ่าแล้วแต่แบรนด์แบรนด์ดูดีหน่อยก็จะร้อยยี่สิบ
อา
ร้อยห้าสิบ
ครับ
อ่าแต่แบรนด์ที่แบบว่าดู local แบบประตูน้ำมากๆเลย
อืม อืม
ไปขายตามตลาดนัดธรรมดานะก็จะเห็นสตาร์ทที่ประมาณแปดเก้าสิบ
อืม อ๋อ
อ่ามันก็จะยังมีอยู่แต่แต่ก็คนละรูปแบบกับเราถ้าสตาร์ทแปดเก้าสิบเนี่ยก็จะ
ครับ ครับ
ผ้าอีกแบบหนึ่ง
อืม
ผ้าอีกเกรดหนึ่งหรือว่ารูปแบบลายสกรีนก็จะต่างกันออกไป
อืม ครับผม
อ่าซึ่งของเราเนี่ยจะเป็นอยู่ระดับกลางๆหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าสตาร์ทราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม ครับ อืม ทีนี้เห็นบอกนอกจาก ที ที แอนด์ ที แล้ว Thana Plus เองก็มีอีก อ่า บริษัทหนึ่ง อีกรายผลิตหนึ่งเหมือนกันที่อยู่ภายใต้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้า
ครับ ครับ
ก็คือแบรนด์ของธุรกิจแฟรนไชส์
ครับ
ใช่ไหมครับ อ่า อยากให้คุณณพูดถึงธุรกิจฝั่งนี้นิดนึงครับผม
โอเค อ่าคือ นอกเหนือจาก T แอนด์ ที ที่ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เรามีหนึ่งแบรนด์ที่ที่เราคิดอีกหนึ่งแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยมันได้ไอเดียมาจากการการมองตลาดว่าอันนั้นนะโอเคมันเป็นตลาดกลางๆเราอยากมีตลาด
อืม ครับผม
high-end เราเลยสร้างอีกหนึ่งแบรนด์ชื่อแบรนด์อาชิ
อืม ครับ
อ่าแบรนด์อาชิเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของมันนะก็คือความความเป็น ลุคดูญี่ปุ่นนิดๆอ่าเป็นแบบเรียบหร
อืม ครับ
ู modern ตามสไตล์ญี่ปุ่น
รูปแบบของเสื้อเป็นเสื้อยืด
เป็นเสื้อยืดเหมือนกันเป็นเสื้อยืดเหมือนกันแต่ว่าเราเราจะอัปเกรดตัวเองโดยการเลือกเลือกผ้าที่เป็น
ครับผม อืม อืม
พรีเมียมอ่าเขาเรียกผ้า
อ๋อครับ
premium soft
ครับ
ของเราก็จะเป็นผ้าอีกอีกเอกลักษณ์ของเราอีกแบบหนึ่งเลยซึ่งเราสั่งส่วนผสมทอ
อืม
ที่แตกต่างกันออกไปเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์แล้วนุ่มใส่สบายอ่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตัวแบรนด์เนี่ย
อ๋อ ครับผม
คืองานสกรีน
ครับ
ด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้ผลิตเองอยู่แล้ว
อา
เราเลยรู้ว่างานสกรีนแบบไหนพรีเมียมที่สุดเราเลยเลือกสิ่งที่พรีเมียมที่สุดอะมาใส่ในแบรนด์นี้เพื่อให้ดูแตกต่าง
อืม ครับ ครับ
อ่าแล้วก็คือเราเล่นเทคนิคสกรีนหรือลวดลายเนี่ย
ครับ อืม
ที่มันดู high-end กว่า
อืม
จะออกเป็นแนวดูญี่ปุ่นอ่าจะเป็นแบบคอลเลกชันแนวญี่ปุ่นดูเรียบหรูใส่สบายไม่ไม่ฉูดฉาด
อืม ครับผม อืม ครับผม
ไม่ไม่เล่นสีอะไรที่มันโอเวอร์ฉูดฉาดเกินไปเราจะเล่นเรียบๆใส่แล้วดูเอ้ยมันมีสไตล์ของมันเอง
อืม ครับ อ๋อ คนที่เดินผ่านไปมาเห็นแล้วรู้เลยว่า อา นี่ ด นี่ของดีนะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะ <laughs> ประมาณนั้น
อา อย่างงี้ใช่ไหมครับแล้ว แพตเทิร์น ดูตัดอะไรแตกต่าง ดูออกไหมครับ?
แตกต่างครับผมแตกต่างถ้าถ้าเป็น T แอนด์ ที เนี่ยจะจะเป็นแนว ใครก็ได้ใส่ใส่ง่ายสบายสบายแต่อาชิเนี่ยจะเป็นแนวต้องบอกตรงว่ามันออก
อา ครับ
slim นิดๆอ่า
อืม เริ่มมีสไตล์ขึ้นมา
เอ่อถ้าถ้าคนอ้วนมากๆอ่ะ
<chuckles>
จะใส่ไม่ได้
ครับผม ทีนี้ อ่า อาชิเองทำตลาดก็จะคนละตลาดกับตัว ที ที เอ็น ที เลย
คนละตลาดใช่
นั่นหมายว่าตลาดเสื้อผ้ามันมีการแบ่ง segment แบ่งระดับตลาด
ใช่ใช่
อยู่แล้วในปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ก็อย่างอย่างถ้าพี่โยไปเดินตาม
ครับผม
ตลาดนัดทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเสื้อยืดถ้ามองว่าราคาหนึ่งร้อยแปดสิบรับได้
ครับ อืม ครับผม
ถ้าขายอยู่มาโดดมา สามสี่ร้อย อยู่ตามตลาดนัดธรรมดาตามตลาดอย่างเงี้ยเออพี่โยก็ไม่ซื้อพี่กลุ่มใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว <chuckles> ครับผมครับ
ดังนั้นตัวอาชีเนี่ยมันจะไปไปจับตลาดบนห้าง
อืมครับผม
ซะเป็นหลักบนห้างหรือหรือ ส่วนใหญ่พวกบนห้างพวกยูเนียนมอลล์พวกอะไรพวกนี้น่าจะเหมาะ
อืมอืม ครับ ครับ
ก็จะคือแบรนด์แบรนด์อาชีเราขายตัวละสามร้อยเก้าสิบ
เออ กลางๆครับ
อ่ะเป็นราคาสตาร์ทที่สามร้อยเก้าสิบดังนั้นแม่ค้าที่เอาไปขายเนี่ยไปขายที่อื่นหรือขายที่ไหนเนี่ยก็อาจจะ
อืม
ดันราคาขึ้นได้แล้วแล้วแต่สถานที่เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาไปเช่าสถานที่แล้วมันมีค่าที่แน่นอนเขาก็ต้องดันราคาขึ้นตามตาม
อืม ครับผม อืม ครับผม
ตามความเหมาะสม
อืม ครับ
ของเขาแต่ว่าราคาที่รับส่งไปเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นอาชีพเนี่ยมันจะมันจะไม่มันจะไม่ใช่ตัวแทนที่ว่าเป็น rate ยี่สิบตัวสามสิบตัวคือมันเป็นเป็นอ่ามันจะเป็นรูปแบบหนึ่งก็คือรับไปเลยเป็นทั้งเซต
จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้ว แฟรนไชส์
อ่าเราจะเข้าไปดูแลให้เข้าไปดูการออกแบบการอะไรให้อย่างเงี้ยจนจนจบเบ็ดเสร็จเลย
ครับผม อืม หมายถึงว่า
ต้นทุนเสื้อมันจะถูกกว่ามันจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท
ครับผม ต้นทุน
ต้นทุนของเสื้อร้อยกว่าบาทดังนั้นตัว
ครับ
margin ของมันอ่ะก็จะยิ่งเยอะกว่าตัว ที แอนด์ที
อ๋อครับ ทีนี้ไอ้งบลงทุนก็อาจจะต้องขยับสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ก็ก็ต้องมามาเป็นล็อตเลยคือแบบรับเป็นไม่ได้ยี่สิบสามสิบตัว
ครับ ครับ อืม
อาจต้องเลือกไปเลยลายหนึ่งอย่างต่ำห้ามต่ำกว่าสี่ห้าสิบตัวแล้วแต่แล้วแต่ตกลงเพราะว่า
อืม อืมครับผม
มันอยู่ที่ร้านบางทีบางทีร้านเขาเล็กๆอย่างเงี้ยเราเข้าใจว่าการสต็อกเยอะมันก็ไม่ใช่ความจำเป็น
อืม ครับผม
เราก็ต้องโมเดลมันก็จะเปลี่ยนไปตามตามแต่ละแต่ละ
อืม
shop
อ๋อครับ
แต่ละอันที่ตกลง
นั่นก็ต้องพูดถึงแบบว่า ไม่มี fix ตายตัวว่าต้องเอาทุกแบบที่เรามี แล้วแต่ความเหมาะสมใช่ไหมครับ
อ่าไม่ต้องทุกแบบใช่ไม่ต้องทุกแบบแล้วแล้วแต่ความเหมาะสม
ครับ ครับ
บางที่อ่ะอยากแบบอาจจะสมมุตินะสมมุติเฉยๆนะอาจจะแต่ยังไม่มี
อืม ครับ
อ่าลูกค้าบางคนอาจจะบอกว่าเราเป็นแบบเราแนวสไตล์ food truck เงี้ยเป็นรถอยากจะเอารถมาขายเสื้อแต่ขายที่ไหนก็ได้แต่อยากจะเอาเป็นเป็นแบรนด์อาชิ
อา ครับ อา อืม ครับ
เราก็จะไป decorate รถของเขาให้ซึ่งคุณจะเอารถแบบไหนคุณก็มาดูคือเราไม่เราเราไม่ได้ขายรถคือคุณเอารถของคุณมาเราจะพยายาม
อืมอืม อืม ครับ
decorate ให้แล้วพยายามช่วยเข้าไปคุยช่วยคิดในการตลาดว่าโอเคคุณเอาเสื้อแค่นี้พอเอานี่แค่นี้แค่นี้พอเพราะคุณจะเอาวิ่งตลาดประมาณนี้กางเกงเผื่อๆไม่ต้องด้วยซ้ำขายแต่เสื้ออ่า
อืม ครับ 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 อื ม ครับ
เราก็จะ customize customize ตามธุรกิจของคุณ
ครับ ตาม model ตามรูปแบบที่คุณอยากได้
อ่าคือไม่จำไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีเงิน
ครับ
แสนหนึ่งห้าแสนล้านหนึ่งมามาทำธุรกิจ
อืม ครับ
มีห้าหมื่นเราก็ทำห้าหมื่นของคุณได้มีสามหมื่นก็ทำได้
อันนี้คือ อ่า ขั้นต่ำงบนี่ประมาณเท่าไรนะ
ไม่มีฮะไม่มีคือเราเราไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้ง fix model ไว้
อ๋อคือแล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยแต่แต่แต่ว่ามันต้องมันต้องจบเป็น
อ๋อ
shop ให้ได้จะ shop แบบเป็น
อืม
stand alone เป็น shop เล็กๆเป็นแผงเป็นร้านเป็นรถ
ครับ เป็นอืม
ก็ได้แต่แต่จะไม่ใช่แบบว่าเอามา ยี่สิบสามสิบ ตัวมาแขวนรวมกันอื่นอันนี้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าค คนละโครงสร้างกับตัวแทนจำหน่าย พูดง่าย ๆอันนี้คือไปแบบ
ใช่
shop แต่ว่าเรามาดูกันว่า shop คุณแบบไหน ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
เยอะเยอะน้อยไม่มี
ครับ
fix ตายตัวยังไงก็ได้แต่ขอให้ทำ
ครับผม
shop แล้วเปิดขายได้คุณขายได้เราก็ยินดีแล้วก็ happy
อืม ครับ โอเคอัน ทีนี้พอบอกว่าอาชีพเป็นแบรนด์แฟรนไชส์เสื้อผ้านะครับแบบพรีเมียม
นะ
ทีนี้พอบอกว่าแฟรนไชส์เนี่ย แฟรนไชส์ซอร์ดูแลยังไงกับแฟรนไชส์ซีคนที่เข้ามาลงทุนบ้าง เรามีระบบการตลาดที่ว่าเมื่อสักครู่ยังบ้าง เราดูแลเขายังไงบ้าง อย่างเงี้ยครับ
อืม
อา
ตัวตัวการดูแลเนี่ยเอ่อของเราเบื้องต้นเลยเบื้องต้นเลยเราก็คือปรึกเป็นที่ปรึกษา
ครับ ครับ
ในเรื่องการตลาด
อืม
ในเรื่องเอ่อรูปแบบการวัตถุดิบเราจะเป็นที่ปรึกษาให้ในการพูดในการขายว่ามันต่างกันยังไงรูปแบบเป็นยังไง
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เรื่องเรื่องของเอ่อดีไซเนอร์เราจะดีไซน์ตามตาม
อืม
shop ตามอะไรให้
ครับผม
ส่วนส่วนอื่นๆคุณต้องดูแลเองเรื่องการสต็อก
หลังการขาย อา
การขายเรา train ให้เราสอนให้เราจะบอกทุกอย่างให้หมดเบ็ดเสร็จ
เออครับผม อืม
ส่วนขายคุณต้อง train พี
ครับ
ซี หรือเอาจะขายขยายสาขาคุณต้อง train ต่อเอง
อืม
อ่าเรื่องของสต็อกเอาคุณต้องทำสต็อกเองอ่าเราเราจะไม่เข้าไปยุ่งในสต็อกของคุณ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราดูแลให้ก็น่าจะเป็นการ การตลาดที่ปรึกษาการควบคุมการการสั่งออเดอร์กับควบคุมในการขาย
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็เรื่องดีไซน์ต่างๆ
ครับ
ส่วนเรื่องการผลิตคุณต้องผลิตเองอยู่แล้ว
อืม
อ่าเราเราด้วยด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ถูก fix เอาไว้ว่า
ครับ
โอเคโมเดลหนึ่งต้องขั้นต่ำห้าแสนนะ
อืม
แล้วเราจะแถมป้ายให้แถมนู่นแถมนี่ให้ไม่มีคือเราไม่
อ๋อครับ
fix เลยคุณมีต้นทุนอะไรที่ถูกผลิตได้เราดีไซน์เสร็จปุ๊บคุณก็ไปผลิตเอาเอง
คุณขายที่ไหนจังหวัดไหน เดี๋ยวมาคุยกันทั้งหมดเลย
อาอิงจง inkjet แผ่นป้ายปกติตารางเมตรละสามร้อยคุณหาได้หกสิบคุณก็ไปผลิตเองไม่ผมไม่ยุ่ง
อ่า เห่มาะยังไงอา ครับ เออๆครับเรา แต่เราดูแลคุณเหมือนแฟรนไชส์ พูดง่าย ๆ เอาระบบแฟรนไชส์มาดูแล
ใช่
คือให้คำปรึกษาด้านการตลาด
ใช่
อา โอเค
เพื่อลดต้นทุนนี่แหละให้ให้ให้การเข้าถึงของคน
ครับผม
เอส เอ็ม อี
ครับผม
มากขึ้นแม่ค้าหรือเด็กจบใหม่คนที่อยากจะไฟแรงอยากจะมีธุรกิจของตัวเองเนี่ยไม่ต้องสตาร์ทแบบโอ้โหทำงานเงินเดือนตั้ง
อืม ครับ
เจ็ดแปด
อืม
แสนกว่าได้เงินมาลงทุน
ครับ
คือคุณทำงานแค่ประสบการณ์มีเงินแค่ แสนหนึ่งก็ทำได้แล้ว
อืมๆครับผม
เก็บเงินไม่กี่เดือนก็ทำได้แล้ว
อา
ทำงานเป็นประสบการณ์ไป
ครับผม โอเค
ใช่
ทีนี้อยากให้คุณณในฐานะที่เป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจประเภทเสื้อผ้าหรือ garment ตรงนี้แนะนำนิดหนึ่งสำหรับผู้ลงทุนครับว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วความน่าสนใจของธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ความยากความง่ายมันมีไหม สิ่งที่ข้อควรควรระวังมีไหม อย่างเงี้ยครับ
ธุรกิจการเมนเสื้อผ้าคนที่ไม่เคยเกี่ยวข้องเลยก็จะไม่รู้ว่า
ครับ
margin มันสูง
อืม
อ่า margin มันค่อนข้างสูงอย่างที่บอกว่ารับไปตัวละหกเจ็ดสิบบาทคุณขายกี่บาทก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ อืมสองร้อย
ที่คุณไปซื้อตลาดอยู่สองร้อยสามร้อย
ครับ
ก็ต้นทุนมันแค่นั้นเอง
อ๋อ ไม่มีต้นทุนแฝงอย่างอื่น
อ่า ไม่มีไม่มีใช่แต่ว่าโอเคมันอาจจะมีการตลาดหลายทอดเช่น
อาโอเค อืม
ประตูน้ำรับไปเขาก็มีการตลาดของเขาเขามีต้นทุนของเขาอ่าเขาต้องบวกเข้าไปจากเจ็ดแปดสิบอ่ะเป็นร้อยหนึ่งแล้ว
ครับผม ครับผม อา ครับผม
อ่าคุณรับไปต่อนึงอ่ะเป็นร้อยห้าสิบแล้วร้อยห้าสิบอ่ะไปต่ออีกทีนึงไปต่างประเทศต่างประเทศอยากจะรับไปอย่างเงี้ยอ่ะกลายเป็นสามสี่ร้อยแล้ว
อืม อืม อืมครับ ครับ
มันก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆดังนั้น
อืม
ดังนั้นตรงนี้มันเป็นข้อดีที่คนน้อยคนนักจะรู้ว่าธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ย
ครับอา
margin มันโอเค
ครับ
การตลาดการแข่งขันสูงมาก
ครับ
การแข่งขันสูงมาก แต่
มีทางออกให้เขาไหมครับ
demand สูงกว่า
อา มีทางออกไหมครับว่า อ่า โอเค เทคนิคคุณควรเลือกทำเลไหม ในเมื่อมันมีการแข่งขัน การตลาดมันมี แต่ว่าคุณควรจะต้องเลือกทำเลแบบนี้ คุณลงทุนอะไร
โอเคผมมองผมมองนะฮะผมมองว่าการเลือกที่
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
โดยโดยส่วนตัวนะฮะ
ครับ
เลือกอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่มีคนเดินเยอะ
อืม ครับผม
โอกาสการขายคุณจะมีมากกว่าชาวบ้านเขาแม้ว่าของคุณจะสู้เขาไม่ได้คุณก็ยังมีโอกาสมากกว่าคนไม่มีเดินถ้าคนไม่มีเดินดีแค่ไหนก็ขายไม่ได้
อืม ครับผม อืม อืม
ดังนั้น เลือกตลาดที่มีคนเดินก่อนมีคนเดินเยอะๆ
ครับ ครับ
แน่นอนค่าที่มันจะแพงขึ้น
อืม
บางทีมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยง
ครับผม อืม
ถ้าคุณไปเสี่ยงที่ถูกๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์เจ็บตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อ่าแต่เจ็บตัวน้อยอ่าแต่ถ้าคุณไปลงทุนกับที่ที่มันดีๆ
อืม ครับ
คุณเสี่ยงอัตราการเสี่ยงอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่คุณเจ็บตัวเยอะก็คือ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นนะโดนทีโดนหนัก
อืม
แต่โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
โอกาสรุ่งมันมากกว่าดับ
อืม
ดังนั้นผมมองว่าการเลือกทำเลเลือกที่คนเยอะๆน่าจะปลอดภัยกว่า
ครับ อ่า
ยอมจ่าย
สุดท้ายให้คุณนะ ฝากถึงผู้ลงทุนนิดนึงครับ มีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรดีๆไหมฮะ ฝากถึงผู้ลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้านิดนึงครับ
อืม
มีเพิ่มเติมไหม
เอ่อถ้าให้ฝากไว้เนี่ยก็ ก็อยากอยากผมผมมองว่าธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยมันมีหลายๆแบรนด์เนาะ
ครับ
อยากจะให้ลอง
ครับ
ให้ลองลองดูบางทีลอง ลองหลายๆอันแล้ว
อืม
มาลอง T แอนด์ ที บ้าง
อืม อืม
เนาะเพราะว่า บางที
ครับ
จะแตกต่างที่ลาย
อืม
ลวดลายแตกต่างที่การดีไซน์แตกต่างที่
ครับ
pattern แตกต่างที่เนื้อผ้า
ครับผม อืม
พอลองดูแล้ว ผมเชื่อว่ามันต้องดีแต่คนที่กลัวก็คือกลัวตั้งแต่ที่จะลอง
ครับ อืม อืม
ดังนั้นอยากจะให้ลองดูก่อนถ้าลองแล้วไม่ดีมันไม่ได้เสียหายมันเสียหายโอกาสการเจ็บตัวมันน้อยมาก
ครับ ครับผม อืมอืม
เพราะว่ากำไร margin มันเยอะคุณคุณรับไปห้าสิบตัวคุณขายยี่สิบตัวคุณก็คืนทุนแล้วสิบตัวคุณคืนทุนแล้ว
ครับ ครับผม ครับ
ที่เหลือมันมันคือไม่ได้เสียหายแล้ว
ครับ
ดังนั้นผมอยากจะให้แค่เปิดใจแล้วก็ลองดู
อืม
อ่า น่าน่าจะเหมาะสำหรับ เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่
ครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเสื้อ สวยๆของแบรนด์ T แอนด์ ที นะฮะ อีกหนึ่งอาชีพดีๆที่เรานำมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ คือธุรกิจขายเสื้อยืด T แอนด์ ที กำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คงไม่มีธุรกิจอะไรน่าสนใจไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าสนใจลองติดต่อกันเข้ามาที่บริษัท Thana Plus กันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับ รายการ SME Biz ธุรกิจพารวย ฝากติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ บนช่องทางของเรา รวมถึงตัวแมกกาซีนของเราที่วางแผงทั่วประเทศนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ